สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมอ่ะพี่สร้อย สวัสดี FC หน่อยค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะ มาทำอะไรคะพี่สร้อยวันนี้
มาตำส้มตำค่ะ
อ๋อมาตำส้มตำค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
วันนี้พี่สร้อยแล้วก็แอดน้ำพุนะคะ ท่านผู้ชมก็มาอยู่ที่เขื่อนห้วยขนาดมอนนะคะ ก็จะมาตำส้มตำกินนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าวันนี้บรรยากาศก็เย็นสบายนะคะ ท่านผู้ชมคะเลยอยากจะมาพักผ่อนเนาะพี่สร้อยเนาะเพราะว่า
จ้า
เราล่าหาตัวเด็ดๆมาหลายวันแล้วเนาะ
จ้า
วันนี้ก็เลยอยากจะมาพักผ่อนนะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็กินส้มตำที่เขื่อนห้วยขนาดมอนนะคะ ก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชมคะวันนี้เดี๋ยวพี่สร้อยจะมีตัวเด็ดๆมาฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ พี่สร้อยวันนี้ได้ตัวไหนบ้างคะพี่สร้อย บอก FC หน่อยค่ะเร็ว
ได้ตัวนี้ค่ะ
อ๋อได้ตัวไหนขยับมานี่ FC มองไม่เห็นเนี่ยนะคะ ท่านผู้ชมครก
ของพี่ซอย
เดี๋ยวพี่สร้อยจะตำส้มตำโอ้แอดน้ำพุจะตำส้มตำให้กินค่ะ
ตำ
ท่านผู้ชม ได้ตัวไหนคะพี่สร้อย
โอ้
ท่าน พี่สร้อยคะแล้วตัวเลขที่เนิน 400 ที่ผู้ใหญ่ไปนอนขอเมื่อคืนวันพระได้ตัวไหนคะพี่สร้อย
ได้1และ8จ้ะ แล้วมี6ข้างล่างจ้ะ
อ๋อมี1มี8มี6ใช่ไหมคะ
จ้ะ
ได้3ตัวบอกพี่สร้อย มองกล้องด้วยค่ะพี่สร้อย
จ้า
ได้3ตัวใช่ไหมคะ
จ้า
อ๋อเอาบอก FC ชัดๆหน่อยค่ะ
1 8แล้วก็มี6ข้างล่างจ้ะ
มี6ข้างล่างเนาะ
จ้า
ก็ให้ FC จับคู่ดูเนาะ
จ้า พี่สร้อยจับแล้วจ้ะ
อ๋อ มีตัวไหนบ้างคะพี่สร้อย
81ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็86ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็116ค่ะ
กลับด้วยเนาะพี่สร้อยเนาะ
จ้ากลับด้วยค่ะ
อ๋อ ก็นี่นะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอด ก็จะ ทวนให้ฟังอีกรอบนะคะ ท่านผู้ชมคะตัวเลขจากเนิน 400 นะคะ ท่านผู้ชมมาใหม่ล่าสุดนะคะ เพราะว่าผู้ใหญ่ก็ไปนอนเมื่อคืนวันพระใหญ่นะคะ ท่านผู้ชมคะก็ได้จดตัวเลขมาให้กับพี่สร้อยนะคะ แล้วก็แอดก็เอาจากพี่สร้อยมาฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ ตัวเลขจากเนิน 400 มาใหม่ล่าสุดจากผู้ใหญ่บ้านนะคะ ท่านผู้ชม ก็ขึ้นไปนอนที่เนิน 400 ได้มา 3 ตัวเด็ดๆนะคะ มี 1 มี 8 มี 6 นะคะ 3 ตัวมี 1 มี 8 มี 6 นะคะ แล้วก็ตัดเล่นจะมี 8118 8668 แล้วก็ 1661 นะคะ ท่านผู้ชม ก็ ตัดเล่นจะได้3หางนะคะ ท่านผู้ชมคะให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ เพราะว่างวดก่อนผู้ใหญ่บ้านก็ไปนอนขอโชคที่เนิน 400 เหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็ได้ 27 27 27เนาะพี่สร้อยเนาะ
จ้า
ที่ว่าฝันเห็นเด็กน้อย ขี่อะไรนะ ขี่หมูมาบอก
มา จ้ะ
แล้วก็มาบอกตัวเลขแล้วก็ย้ำนักย้ำหนาว่า27 27 72นี่แหละ
จ้ะ
เนาะเพราะว่างวดที่ผ่านมาผู้ใหญ่ก็ฝันได้แม่นมากนะคะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมคะ ก็งวดนี้ก็ไม่แน่นะคะ เพราะว่าผู้ใหญ่ท่านจะขอ3ตัวเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชม อาจจะ3ตัวแตกในงวดนี้ก็เป็นได้นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวเย็นนี้เอสจะสรุปตัวเด็ดๆให้กับ FC ทุกท่านอีกรอบหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมคะ เผื่อว่าจะโชคดีถูกหวยร่ำรวยไปด้วยกันเนาะพี่สร้อยเนาะ
จ้า
อ๋อจ้าวันนี้มาทำอะไรคะพี่สร้อย
มาตำส้มตำค่ะ
มาตำส้มตำเนาะ
จ้ามาตำส้มตำ
อ๋อ นี่นะคะ ท่านผู้ชมวันนี้
เดี๋ยวพี่ซอยจะตำให้ดู
พี่สร้อยก็จะมาตำส้มตำให้กินนะคะ <laughs> พี่สร้อยตลกมากค่ะท่านผู้ชม อ๋อ
เนี่ยมังลึก ตุ้ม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  เรื่องบิน
นี่นะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูตัวเลขชัดๆอีกรอบนะคะ เลขจากเนิน 400 มาใหม่ล่าสุดจากผู้ใหญ่บ้านนะคะท่านผู้ชม ซึ่งงวดที่ผ่านมาผู้ใหญ่ก็ไปนอนที่เนิน 400 นะคะ แล้วก็ฝันเห็นเด็กน้อยมาบอกตัวเลข 2772 นะคะ งวดนี้ก็ได้มาแล้วนะคะท่านผู้ชมคะห้ามพลาดนะคะ งวดนี้ก็ขอได้3ตัวนะคะท่านผู้ชมได้186นะคะ ก็จะ เลขผู้ใหญ่เขาจะเขียนให้แบบนี้ใช่ไหมคะพี่สร้อย
จ้า
อ๋อเป็นคือเมียผู้ใหญ่เขียนให้พี่สร้อยเนาะ
จ้า
อ๋อจะเขียนเป็นแนวนี้นะคะท่านผู้ชมมี1มี8แล้วก็6ข้างล่างนะคะ
จ้า
พี่สร้อยก็ เขียนให้แอดมาแบบนี้นะคะท่านผู้ชม แล้วก็2ตัวตัดเล่นได้มี8118นะคะ8668แล้วก็1661นะคะ ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะถ้าชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เพราะว่าแอดกับพี่สร้อยก็หาแนวทางเด็ดๆดีๆมาฝากกับ FC ทุกท่านแล้วนะคะ ก็ไม่แน่นะคะท่านผู้ชม3ตัวอาจจะแตกในงวดนี้ก็เป็นได้นะคะ เนาะพี่สร้อยเนาะ
ค่ะ
ใครจะไปรู้นะคะท่านผู้ชมคะลองพิจารณาดูนะคะ
พี่
ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะท่านผู้ชม
พี่ซอยบอกว่าปิ้งปาก
เพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ ก็แล้วแต่บุญวาสนานะคะท่านผู้ชมคะค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ FC แฟนช่องของละออง channel ถูกหวยร่ำรวยไปกับ เลขปู่องค์ดำที่เนิน 400 นะคะสาธุสาธุสาธุค่ะขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะคะค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ เนี่ยนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศที่เขื่อนห้วยขนาดมอนนะคะ ท่านผู้ชมตอนนี้ก็บรรยากาศเย็นสบายนะคะ ท่านผู้ชมน้ำใสมากๆนะคะ ใครอยากจะมาเที่ยวชมก็เชิญได้นะคะ อยู่ที่เขื่อนห้วยขนาดมอนนะคะ บ้านขยองหมู่ 5 ตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ วันนี้ก็มากับพี่สร้อยแล้วก็แอดน้ำพุนะคะ ท่านผู้ชมคะวันนี้ก็จะตำส้มตำกินนะคะ พี่สร้อยก็กำลังทำอะไรเนาะพี่สร้อยทำอะไรคะพี่สร้อย
เก็บหอยตำส้มตำค่ะ
โอ้เก็บหอยตำส้มตำค่ะท่านผู้ชม
ตำโคราชค่ะ
ไหนได้ไหมคะหอย
ได้ค่ะ
โอ้หอยอะไรคะพี่สร้อย
หอยจุ๊บ
หอยจุ๊บเนาะ
จุ๊บจุ๊บ
อ๋อหอยจุ๊บจุ๊บค่ะท่านผู้ชม <laughs> พี่สร้อยก็ตลกมากค่ะ
พี่สร้อยตลกมาตลอดค่ะ
<laughs> เนี่ยนะคะ ท่านผู้ชมโอ้บรรยากาศกำลังเหมาะเลยเนาะพี่สร้อยเนาะไม่ร้อน
จ้าจ้าไม่ร้อนค่ะ
ไม่ร้อนบรรยากาศลมเย็นสบายเนาะ
โอ้ลมเย็นสบายไม่ร้อน
ค่ะ
พี่สร้อยหนาวแล้ว
อ๋อพี่สร้อยหนาวแล้วอ๋อพี่สร้อยงวดนี้ได้ตัวไหนเนาะพี่สร้อยเลขในใจพี่สร้อยชอบตัวไหนมากที่สุดคะ
ชอบ86ค่ะ
ชอบ86
ค่ะ แล้วก็17
17 อ๋อได้มาจากไหนคะพี่สร้อย
จ้ะเมื่อวาน ก็เมื่อวานไปวัดอะไรวัดกระท่อมละสังขาร
วัดกระท่อมละสังขารบ้านรุนค่ะ
จ้ะไปเมื่อวานค่ะ
อ๋อ ไปกับแอดเนาะไปด้วยกันเนาะ
จ้ะ จ้ะไปครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกของ
จ้ะดีใจมาก <laughs>
โอ้ดีใจมากที่ได้ไปกราบหลวงปู่เนาะ
จ้ะ
เพราะว่าที่นู่นศักดิ์สิทธิ์มากค่ะพี่สร้อย
จ้ะไปครั้งแรกก็ไม่เคยไปก็ไปแต่เห็นแต่ใน
เห็นแต่ใน YouTube
YouTube ก็เมื่อวานก็ไปเห็นจริงแล้วจ้ะ
อ๋อเป็นยังไงบ้างคะ
สวยมาก มีความสุข
โอ้มีความสุข
จ้ะพี่สร้อยชอบทำบุญ
อ๋อได้เดินสายทำบุญเนาะรู้สึกมีความสุข
มีความสุข จ้ะ มีความสุขมาก
สงสัยงวดนี้จะได้โชคแน่ๆเลยพี่สร้อยเนาะ
ได้แน่ จ้ะขนลุกมากค่ะ
โอ้ยทำไมแบบนั้นพี่สร้อย
<laughs> พูดถึงเห็นไหม
เนี่ยนะคะ ท่านผู้ชมพี่สร้อยมีอาการขนลุกจริงๆค่ะท่านผู้ชม
ไม่หนาวนะคะไม่ได้หนาว
อ๋อคือได้มายังไงคะ
ไปอะไรนะ
เซียมซี
จ้าเซียมซีค่ะแล้วก็
เขย่าเซียมซีขอหลวงปู่สวงเนาะ
จ้า จ้า
อ๋อแล้วก็ได้ตัวไหนเนาะเมื่อวานแอดก็ไม่ได้ถ่ายคลิปพี่สร้อยเนาะมัวแต่
จ้าไม่ได้ถ่ายได้
อ๋อ
17จ้า
เขย่าเซียมซีขอหลวงปู่สวงได้17
จ้า
อ๋อแล้วก็มีอาการขนหัวลุกเนาะ
ขนหัวลุกเมื่อวานจ้ะ
อ๋อค่ะเมื่อวานแอดมัวแต่ถ่ายคลิปพี่ทัศน์ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปพี่สร้อยเนาะ
จ้า จ้าพี่สร้อยยิ้มตลอดนะคะ
ก็เลยมาเก็บตกวันนี้เนาะพี่สร้อยเนาะมาเก็บตกวันนี้นะคะท่านผู้ชม <laughs> พี่สร้อยมีหอยด้วย
จ้า จ้า พี่สร้อยมีหอยด้วย เอามาตำส้มตำ
<laughs>
ตำโคราชจ้า
ตามโคราชบ่พี่สร้อย
จ้าเดี๋ยวจะตำให้ดู
<laughs>
ไอ้ตรงกับเลขเมื่อวาน17นะคะ
อ๋อ 17ค่ะ
จ้ะแล้วก็ตรงกับเลขผู้ใหญ่จ้ะ
ตรงกับเลขผู้ใหญ่บ้านเนาะ
จ้ะผู้ใหญ่บ้านเขาไปนอน
อ๋อ
เนิน400นะคะ
ไม่ไอ โอ้เขาไปนอนกี่รอบคะพี่สร้อย
สอง
สองรอบบ่
จ้ะ
อ๋อ
ไปนอนสองรอบ
ที่ว่าเลขขึ้นฝ่ามือบ่
จ้ะแต่ก็ไอ้ที่เขาเจอไอ้18นั้นพระใหญ่
อ๋อ
เขาไปพระเล็ก
อ๋อค่ะค่ะ
จ้ะ
วันแรกที่ไปคือ
วันที่4
วันที่สี่เป็น
โอ้วันที่11จ้ะ
ไม่ใช่พี่สร้อยอ่ะที่ได้17นะที่ว่าเลขขึ้นจากฝ่ามือนะ
อืม จ้ะก็ไปนู่นแหละ
ไปก่อนเนาะ
จ้ะไปก่อน
ไปก่อนแล้วก็เมื่อวันพระที่11ก็ไปขอใหม่เนาะ
จ้ะ
ไปขอใหม่ก็ได้186เนาะพี่สร้อยเนาะ
จ้ะจ้ะ
อ๋อไอช่วงก่อนนู้นก็ได้17เนาะ
จ้ะ
เลขขึ้นจากฝ่ามือผู้ใหญ่17นะคะ
จ้ะแล้วก็มาตรงกับพี่สร้อย
ตรงกับพี่สร้อยด้วยเซียมซีขอหลวงปู่เนาะ
จ้ะ เมื่อวาน จ้ะเมื่อวานจ้ะ
เมื่อวานได้17นะคะท่านผู้ชมโอ้
จ้ะเหมือนกันก็มา ชนกันกับเลขบ้านผู้ใหญ่จ้ะ
สงสัย ท่านจะให้ตัวเดียวกันเนาะพี่สร้อยเนาะ
จ้ะ จ้ะเขย่านิดเขย่านิดเดียวเองก็ตกจ่อย ไม่นาน <laughs> หลวงปู่ให้
อ๋อ ปู่ให้ ปู่ให้โชคจริงๆค่ะพี่สร้อยเนาะ
จ้ะพี่สร้อยก็ไม่เคยไปด้วยเห็นแต่ YouTube <laughs> พี่สร้อยไปก็มีความสุข <laughs> จ้ะ
อ๋อจ้า อ๋อมีความสุขใช่ไหมคะ เดี๋ยววันหลังพาไปใหม่พี่สร้อย
มี จ้ะ <laughs>
เดี๋ยวรอให้หวยออกก่อนเนาะรอลุ้นด้วยกันเนาะพี่สร้อยเนาะ
จ้า จ้า
งวดนี้ก็ชอบ17กับ8668เนาะ
จ้า
1771กับ8668นะคะตัวเลขของพี่สร้อยที่ชอบที่สุดเนาะพี่สร้อยเนาะ
จ้า จ้า
จัดหรือยังคะพี่สร้อย
จัดแล้วจ้ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> อ๋อ
เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดอีกค่ะ 20 บาท20
พรุ่งนี้จัดอีก <laughs> อ๋อจ้า
บาท <laughs>
ค่ะแอดก็ขอให้พี่สร้อยโชคดีนะคะพี่สร้อย
จ้า
งวดนี้ขอให้เฮงเฮงรวยรวยทุกท่านนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็พี่สร้อยด้วยนะคะรวมทั้งแอดด้วยนะคะท่านผู้ชม เราจะถูกหวยร่ำรวยไปด้วยกันนะคะพี่สร้อย
จ้า
โชคดีค่ะสวัสดีค่ะจ้า
สวัสดีจ้า